นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสมมาสัมพุทธ,ธะองค์การพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวา นะโมพุทธายะวันทนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพลมมามะหิตเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์กลานพินทุนาถังอุปปันนัง ลมมาสะหะปะติมานะอาธิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพรม,มา มหิทิเดชาสัพเสเนหาปสิทธิเมองค์กลารพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุ มังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิขะเนสวนอิจะมหาพรลม,มามหิติเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถัง อุป,ปนนงังพรมมาสะหปะปติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกะเนสวนอิจะ มหาพรมมามหิทธิเดชาสัพพะเนหาปสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปัน,นังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโต ปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิขะเนสวนอิจะมะหาพลมมามหิธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเม องค์กลานพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาทิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิด พิกะเนสวนอิจะมหาพรลม,มามะหิทิเดชาสัพพะเนหาปสิทธิเมองค์กลารพินทุนาถังอุปปัน,นงังพรลม,มาสะหะปะติมานะอาธิกับเป สุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมหาพลมมามะหิธิเดชาสัพพะเนหาปะสิท พิเมองค์กานพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนัง โอมอิตพิขะเนสวนอิจะมะหาพรลม,มามะหิทธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์กลารพินทุนาถังอุปปันนงังพรลม,มาสะหะปะติมานะ อาทิกะเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพรมมามะหิติเดชา สัพพะสเนหาปสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปัน,นงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวา นะโมพุทธายะวันทนังโอมอิตพิขะเนสวนอิจะมหาพรมมามหิติเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนัง พรมมาสะหปะปติมานะอาทิกะเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพรมมา มะหิติเดชาสัพเสเนหาปสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนังพรมมาสะหะปะติมานะอาทิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุ มังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังโอมอิทพิขะเนสวนอิจะมะหาพรลม,มามะหิติเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์กลารพินทุนาถังอุ ปัญนนังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะ มหาพรมมามหิทธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปัน,นังพรมมาสะหปะปติมานะอาธิกัปเปสุอาคโต ปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิขะเนสวนอิจะมะหาพลมมามหิธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเม องค์กลารพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิต พิเนสวนอิจะมะหาพรลม,มามะหิทธิเดชาสัพพะเนหาปสิทธิเมองค์กลารพินทุนาถังอุปปน,นงังพรลม,มาสะหะปะติมานะอาธิกับเป สุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมหาพรมมามหิตเดชาสัพพะเนหาปะสิ ทิเมองค์กลารพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนัง โอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพลมมามาหิตธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนงังพลมมาสะหะปะติมานะ อาธิกาเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพลมมามะหิทธิเดชา สัพพะสเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวา นะโมพุทธายะวันทนังโอมอิตพิกะเนสวนอิจะมะหาพรมมามหิตเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนงัง พรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพรมมา มะหิติเดชาสัพเสเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุ มังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังโอมอิทพิขะเนสวนอิจะมะหาพรลม,มามหิติเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถัง อุป,ปนนงังพรมมาสะหปะติมานะอาธิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะ มหาพหมมามหิธิเดชาสัพพสเนหาปสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุป,ปัน,นังพรมมาสะหปะปติมานะอาธิกัปเปสุอาคโต ปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิขะเนสวนอิจะมะหาพลมมามหิธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเม องค์การพินทุนาถังอุปปันนงังพรหมมาสะหะปะติมานะอาทิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิต พิกะเนสวนอิจะมะหาพรลม,มามหิทธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนงังพรลม,มาสะหะปะติมานะอาธิกับเป สุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังโอมอิตพิกเนสวนอีจะมหาพรมมามหิตเดชาสัพพะเนหาปะสิ ทิเมองค์กลานพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนัง โอมอิตพิขะเนสวนอิจะมะหาพลมมามาหิติเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเมองค์กลานพินทุนาถังอุปปันนงังพลมมาสะหะปะติมานะ ธิกบเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิขะเนสวนอิจะมะหาพลมมามะหิติเดชา สัพพะสเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุป,ปัน,นงังพรมมาสะหะปะติมานะอาทิกับเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวา นะโมพุทธายะวันทนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพรมมามหิตเดชาสัพพะสเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนัง พรมมาสะหะปะติมานะอาทิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนังโอมอิตพิกเนสวนอิจะมะหาพรมมา มหิทธิเดชาสัพเสเนหาปะสิทธิเมองค์การพินทุนาถังอุปปันนงังพรมมาสะหะปะติมานะอาธิกัปเปสุอาคโตปัญจะปะ ทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังโอมอิตพิขะเนสวนอิจะมหาพรมมามหิธิเดชาสัพพะเนหาปะสิทธิเม